ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ บีจีปทุมประกาศแยกทางกับทางฝั่งของทางด้านดานิโรอาเวสและทางฝั่งของทางด้านไรฮาร์สตวตอย่างเป็นทางการนครปฐมยูไนเต็ดเสือป่าราชาครับประกาศปล่อยผู้เล่นยี่สิบ คนครับไม่ได้ไปต่อในซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ บิ๊กฮันหรือทางด้านเชียงรายยูไนเต็ดครับออกมาเปิดเผยทางฝั่งของชาบี้โบโรเป็นกุนซือใหม่ครับที่จะเข้ามาคุมกวางโซหมาไผ่ฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี ครับเป็นน้องใหม่ในไทยลีกสองครับประกาศแยกทางกับทางด้านชนินทร์แซ่เอียและอีกหนึ่งคนครับก็คือทางฝั่งของทางด้านยานนิคโบรีและปิดท้ายข่าวสารของช่วงที่สองวันนี้ครับกับทางฝั่งของทางด้านอุกฤษวงมีมาครับได้โพสต์อำลาโปลิศเทโร เอฟ ซี ครับหลังเจ้าตัวสิ้นสุดสัญญากับทีมอย่างเป็นทางการครับมาอัปเดตข่าวสารของช่วงที่สองวันนี้ครับกับประจำวันที่แปดเดือนมิถุนายนไปพร้อมกับเบสลี่แฟมิลี่กันเลยครับ ประเด็นข่าวสารเลขข้อนี้ครับเราขออัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านเดอะแรบบิทกันหน่อยครับไม่ใช่ข่าวเสริมทัพแต่เป็นข่าวการปล่อยตัวครับเมื่อล่าสุดสโมสร บีจี ปทุมครับทีมในศึกไทยลีกครับได้ออกมาประกาศแยกทางกับทางฝั่งของทางด้านดานิโรและทางฝั่งของทางด้านไรฮาร์สตวตอย่างเป็นทางการครับหลังทั้งสองคนได้หมดสัญญากับทีมในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม นะครับโดยซึ่งทางฝั่งของทางด้านสโมสร บีจี ปทุมนั้นครับทีมในศึกไทยลีกครับได้ออกมากล่าวขอขอบคุณทางฝั่งของทางด้านดานิโรกองหน้าชาวบราซิลครับและทางฝั่งของทางด้านไรฮาร์สจวตแบ็คขวาชาวสิงคโปร์ครับหลังนักเตะทั้งสองคนได้หมดสัญญากับทีมหลังจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ด้วยกันเลยครับ โดยซึ่งทางนี้ครับสำหรับทางด้านดานิโรอาเวสนั้นครับทำผลงานยิงไปถึงสิบประตูครับจากการลงเล่นทั้งหมดสามสิบเอ็ดนัดรวมทุกรายการครับส่วนทางฝั่งของทางด้านไรฮันสจวตนั้นครับลงสนามทั้งหมดยี่สิบสองนัดยิงไปหนึ่งประตูรวมทุกรายการเช่นกันเลยครับและซึ่งทางนี้ครับทางด้านสโมสร บีจี ปทุมนั้นครับได้ขอขอบคุณเลยครับสำหรับความทุ่มเทและความเป็นมืออาชีพของทางด้านดานิโรอาเวสและไรฮันสจวตขอทั้งสองคนนั้นครับประสบความสำเร็จในเส้นทางนักเตะอาชีพต่อไปเลยครับและซึ่งทางนี้ครับก็ยังมีอีกหนึ่งนัดเลยครับสำหรับโปรแกรมของทางด้าน บี จี ครับนัดชิงชนะเลิศครับในรายการลีโวลีกครับที่จะพบกับเมืองทองในวันอาทิตย์นี้ครับที่สิบหกมิถุนายนครับในเวลา สิบแปดนาฬิกาที่สนามกีฬาธรรมศาสตร์รังสิตครับหรือสนามของทางด้านแบงคอกนั่นเองนะครับ ประเด็นข่าวสารที่สองครับเราขยับไปต่อที่ทางฝั่งของทางด้านนครปฐมกันหน่อยครับปล่อยผู้เล่นอย่างน่าตกใจครับเมื่อล่าสุดทางฝั่งของนครปฐมครับทีมในศึกไทยลีกครับได้ตัดสินใจครับแยกทางกับนักเตะที่เดียวครับยี่สิบรายรวดเลยครับหลังหมดสัญญากับทีมเนี่ยครับ โดยทางฝั่งของทางด้านทัพเสือป่าราชานั้นครับได้ออกมาแถลงการเลยครับขอขอบคุณนักเตะทั้งยี่สิบคนครับพร้อมกับอวยพรให้ทุกคนนั้นครับประสบความสำเร็จและโชคดีในเส้นทางลูกหนังต่อไปนั่นเองเลยครับ โดยซึ่งทั้งนี้ครับอย่างไรก็ตามครับนครปฐมนั้นครับเตรียมที่จะเปลี่ยนแปลงขุมกำลังครั้งใหญ่ของช่วงปิดฤดูกาลครับหลังได้ตัดสินใจครับแยกทางกับนักเตะถึง ยี่สิบ คน ซึ่งประกอบไปด้วยคนเล็กอย่างทางด้านปิติพล ปรัชญามงคล อามีอาลีชิจินีณัฐพัฒน์กมลจิตณัฐทีน้อยวิไลเอวันโดเปาลิสตา อาทิตย์เบิก กฤษดาวงแก้ว กองณัฐิชัยบุญมา ชนพัฒน์วรพัฒน์ชนิจการณัฐพลประสุทธิ์เลืองชัยทูธงชัยณัชชานนท์โจถาวรณัฐนันท์เบียสำลิดกาฟาดุลสิมี ซอมบินตุน อภินัทสุขสงวน ปริญญาภูตะเภาศาสนพงศ์วชุติจการ จิตปัญญาที่สุด และทางฝั่งของทางด้านกฤษณะนนทารักษ์เลยครับและซึ่งตรงนี้ครับสำหรับผลงานของทางด้านเสือป่าราชานครปฐมนั้นครับในฤดูกาลนี้ครับที่ผ่านมาครับจบอันดับที่ สิบสอง ของตารางครับจากการลงสนามไปทั้งหมด สามสิบ นัดเก็บไปได้ สามสิบสาม คะแนน จากผลงานชนะไป แปด นัดเสมอไป เก้า นัด และแพ้ไป สิบสาม นัดโดยกันเลยครับสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ของทางด้านนครปฐมด้วยกันเลยครับประเด็นข่าวสารที่สามครับเริ่มที่ขยับกันแล้วครับสำหรับทางด้านกวางโซหมาไผ่ครับเมื่อได้ทำการยืนยันออกมาเลยครับทางฝั่งของทางด้านคุณมิติติยไพรัตน์ครับออกมาเปิดเผยนะครับว่าทางฝั่งของทางด้านชาบีโมโรจะเข้ามาคุณเป็นกุนซือคนใหม่ของสิงห์เชียงรายครับกับการพาทีมลุยศึกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ด้วยกันเลยครับ และซึ่งสำหรับความเคลื่อนไหวครับในเรื่องของกุนซือใหม่ครับหลังจากที่ทางด้านสิงห์เชียงรายนั้นครับได้แยกทางกับทางฝั่งของทางด้านกาเบียนมากันเยสครับที่ได้หมดสัญญากับทีมในช่วงจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม และล่าสุดนั่นเองครับทางด้านบิ๊กฮันหรือทางด้านคุณมิติติยไพรัตน์ครับประธานของทัพกวางโซหมาไผ่ก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงชื่อโค้ชคนใหม่ครับที่จะเข้ามารับงานต่อในฤดูกาลหน้าเลยครับโดยซึ่งเรื่องนี้ครับไม่ใช่ใครที่ไหนครับซึ่งกุนซือที่ทางด้านบิ๊กฮันนั้นครับได้ออกมาเปิดเผยก็คือชาบีบูโรอดีตกุนซือของทางด้านราชบุรี เอฟ ซี ครับที่เคยเข้ามาคุมทีมในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง และก็เคยเป็นผู้ช่วยโค้ชของ บีจี ปทุมครับในปี สองพันสิบแปด ก็จะเข้ามาเป็นแม่ทัพใหญ่ครับให้กับทีมในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ด้วยกันเลยครับโดยซึ่งสำหรับผลงานของทางด้านสิงห์เชียงรายนั้นครับก่อนที่แยกทางกับทางฝั่งของทางด้านมากันยอดครับทีมได้จบอันดับที่ สิบเอ็ด ของศึกฟุตบอลลีโวไทยลีกครับจากผลงานชนะไป แปด นัดเสมอไป สิบ และแพ้ไป สิบสอง ยิงไปได้ สามสิบเอ็ด ประตู และเสียไปถึง สามสิบห้า ประตูด้วยกันเลยครับประเด็นข่าวสารต่อไปครับเราขอย้ายข้ามฟากไปกันที่ไทยลีกสองกันหน่อยครับลีกของพระรองครับเมื่อฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี นั้นครับได้ประกาศแยกทางกับทางฝั่งของทางด้านชนินครับผู้รักษาประตูมากประสบการณ์ครับที่ได้หมดสัญญากับทีมหลังสิ้นสุดฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ด้วยกันเลยครับ และซึ่งในตรงนี้ครับทางฝั่งของทางด้านสโมสรชลบุรีนั้นครับได้ประกาศปล่อยตัวทางฝั่งของทางด้านชนินแซ่เอียครับผู้รักษาประตูมากประสบการณ์ครับที่ได้หมดสัญญากับทีมหลังจบฤดูกาลพร้อมกับกล่าวขอขอบคุณครับในความทุ่มเทและความมุ่งมั่นที่มีให้กับสโมสรครับรวมถึงแฟนบอลมาอย่างยาวนานทั้งนี้ครับสโมสรนั้นครับยังขออวยพรครับให้เจ้าตัวโชคดีกับเส้นทางการค้าแข่งต่อไปในอนาคตเลยครับและสำหรับทางด้านชนินแซ่เอียนั้นครับถือเป็นอีกหนึ่งผลผลิตจากรั้วอัสสัมชัญศรีราชาครับก่อนที่จะถูกดึงขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ครับของชลบุรีโดยลงเฝ้าเสาให้กับสโมสรครับไปทั้งสิ้น หนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบสาม นัด พร้อมกับทำสถิติไปถึง สี่สิบห้า คลีนชีทด้วยกันเลยครับและซึ่งทางนี้ครับก็มีอีกหนึ่งคนครับที่ฉลามชลนั้นครับได้ปล่อยออกจากทีมไปครับก็คือชาวฝรั่งเศสเชื้อสายแคเมรูนครับได้อำลาประเทศไทยเช่นกันครับหลังแยกทางกับชลบุรี เอฟ ซี โดยล่าสุดครับเป็นทางฝั่งของทางด้านยานนิค โบเน่ครับก็ได้เข้าไปเปิดตัวกับสโมสรอย่างทางด้าน เอฟ ซี วาซาครับทีมในลีกของทางด้านเนชั่นแนลสองของฝรั่งเศสเป็นเชียร์ครับและก็ได้สวมเสื้อหมายเลขสามให้กับทีมลุยศึกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ โดยเช่นกันเลยครับและสำหรับทางฝั่งของทางด้านยานนิค โบเน่นั้นครับได้ฝากผลงานในฤดูกาลนี้ครับทัพฉลามชลครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาครับอยู่ที่ ยี่สิบสอง นัดรวมทุกรายการเช่นกันเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ